แทขออนุญาตถามถึงเรื่องที่ได้มีการปลดล็อกตัวเองได้เจอพี่ต้นหอม
เฮ้ยสวัสดีครับ 17 เชิญเลยครับข้างในครับ
ไปสอนพี่ต้นหอมมาแล้ว
17ท่านที่มีเลขอยู่ 108 ที่นั่งครับเชิญนั่งประจำที่ได้เลยนะครับ
สำหรับตัวเราความรู้สึกเป็นยังไงบ้างเพราะหลายๆคนอ่ะ อยากรู้ถึงความรู้สึกของตัวเองของเธออ่ะเพราะเธอเป็นคน dark อยู่แล้วอ่ะ
ก็รู้สึกดีใจ
อืม
นะครับผมที่ได้ออกรายการ
มีครบของพวกเรามีพร้อมเลยครบทุกเลขเลย
แล้วก็ ได้พูดคุย นะฮะก็ขอบคุณหอมที่เชิญผมมาครับ
เชิญนั่งประจำที่นะครับท่านที่มีเลข
ครับแล้วเป็นยังไงบ้างครับเห็นว่าเขาติดต่อทางผู้จัดการ
คุณพ่อเชิญครับพ่อ
ใช่ครับ
ข้างในเลย1 ถึง56ในพระอุโบสถนะครับ
คือ 1 ถึง 56ในอุโบสถเดี๋ยวก่อนรอแป๊บนึง <laughs> คืออยากจะบอกว่าหอมเนี่ยติดต่อผู้จัดการนะครับและผู้จัดการค่อยมาบอกผมไม่มีการติดต่อโดยตรงหรืออะไรเพราะแน่นอนอย่างที่ผมพูดไปว่า
<laughs> เรียกแกเหรอ
ตอนที่เราจากกันหรือแยกทางกันเนี่ยบล็อกทุกอย่าง
มันไม่ค่อยสวย
นะครับคือตอนนั้นกำลังวัยรุ่นด้วยนะฮะตอนนี้ก็ปลงๆแล้วนะฮะครับ
มันดีไหมพี่เพราะหลายๆคนยิ้มตามนะ
ถามว่ามันดีไหมมันดีครับมันดีกว่าที่เราคิดไว้เยอะครับ
แต่หลายๆคนคิดว่าเธอไม่น่าจะรับ
ทำไมถึงตัดสินใจรับ
ทำไมถึงใจรับ
ผู้ชายพี่เรารู้อยู่แล้วว่าช่วงนั้นเราเป็นยังไงนะครับแล้วตอนนี้เราเป็นยังไงเรารู้ตัวเองอยู่แล้วครับ
เออก็คือมีความอยากจะ
ใช่
ปลดล็อกคืออยากเคลียร์อะไรให้มันด้วยปะ
ใช่ แล้วผมยังไม่รู้ด้วยว่าตอนออกรายการผมพูดอะไรบ้าง
มันทำไมหรอมันตื่นเต้นหรอที่
มันไม่ใช่ตื่นเต้นมันไม่รู้มันพูดออกจากความรู้สึกครับผมไม่รู้ว่าผมพูดอะไรบ้างแค่นั้นเอง
เห็นว่าได้เจอกันตรงกลางรายการเลย
ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้ห้องแต่งตัวก็ไม่ได้เจอกันนะครับผมก็คือวันนั้นก็เจอกันตรงนั้นเลยนะครับ
อืมเห็นมีภาพไปเจอกันแล้วก็พาน้องครอบครัวไปรู้จักกับพี่ต้นหอมด้วย
ใช่ครับ
อืม
ใช่เหลือแต่ลูกๆที่ยังไม่ได้เจอกันครับผม
อืมเป็นไงบ้างพี่แทนพอเนาะมันอบอุ่นหัวใจเหมือนกันมันก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรปลดล็อกไปอีกหนึ่งเรื่องเนาะสำหรับชีวิต
ครับ
เข้าข้างในเลยครับ
เรา
ครับผมอย่าให้ปลดล็อกอีกเลยครับผมเพราะว่าถ้าปลดล็อกเดี๋ยวกลัวจะทั้งวงการ
<laughs> คนนี้ก็แย่
<laughs> ครับ
ข้างในครับ 1
แล้ว
คนนี้ก็แย่แล้วคนนี้ก็
ถึง 56
ว่า
เหนื่อยแล้ว
ด้านในพระอุโบสถครับ
แต่มันมีการได้เคลียร์กันได้คุยกันเป็นไงบ้าง
ครับ
ความรู้ฟังความรู้สึก
อืม
ก็รู้สึกก็ดีครับเพราะ
จากเขา
ได้ครับ
ว่าต่างคนต่างก็โตกันแล้วนะครับแล้วก็มีครอบครัวกันแล้วนะครับได้เจอได้คุยกันก็ ถือว่าโอเคครับมิตรภาพที่ดีครับ
พอจบรายการเราได้คุยกันอีกไหมคะ
อยากรู้
หลังจบรายการแล้วยังไม่ได้คุยกันเลยครับ
เออแต่ว่าเธอก็ทำให้ยอดเขา
ยังครับ
ปังเหมือนกันนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์
เขาไม่ได้มาดูผมเขามาดูหมอดูค่ะ
<laughs> จริงเอาดีๆ
เขาต้องการหมอดู
เออ
จริง
อืมแต่เธอก็เป็นกระแสอยู่นะ
ๆครับ
ทุกคาดเขาเรียกว่าอะไรทุกไอ้นี่ลงข่าวเธอหมดเลยนะ
อือฮึ
อืมเขาอาจจะมาดูพวกเธอก็ได้
ก็ขอบคุณด้วย ก็ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณที่ยังจำกันได้ว่าครั้งหนึ่งเราเคยรักกัน
เออ search ก็เจอแล้ว
เหรอ
เออ
ที
มัน
<laughs> อยู่ในวัดอยู่ในวัด
มันยังอยู่มันยังอยู่
ยังอยู่ครับ
เออแต่ว่าพอได้คุยกันมีโอกาสจะได้กลับมาร่วมงานกันอีกไหม
เออ
ยังไม่รู้ครับต
อืม้
องแล้วแต่ทางผู้ใหญ่แล้วแต่ ทางผู้จัดครับ
เพราะก่อนหน้านี้เลี่ยงกันตลอดเลยเกี่ยวกับเรื่องงาน
ใช่เพราะว่ามีแท็กไม่มีหอมมีหอมไม่มีแท็กครับ
ไม่มีแท็กแต่ตอนนี้มีหอมแล้วก็มีแท็กได้
งั้นตอนนี้ถ้าเขาติดต่อมายินดี
อะไรนะครับ
ตอนนี้ถ้าเขาติดต่อมาก็ยินดีรับคู่กัน
ก็ ดูก่อนว่าว่างไหมครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ละคร 2-3 เรื่องครับจันทร์ถึงศุกร์ถึง
เออ
เลขที่ 1ถึง
เสาร์ครับ
แล้วเธอรู้ไหมว่าเขาบอกว่าที่เขาร่วมอยากร่วมงานกับแฟนคลับเพราะว่าหมอดูทักเขา
56ด้านในพระอุโบสถเลยนะครับ 57
อือฮึ
สำหรับตัวพี่ต้นหอมเอง
ถึง
ทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยว่าหมอดูเขาเป็นใคร ผมอยากเจอเขา
อยากเจอหมอดูเหรอ
อยากเจอหมอดูครับ
ติดต่อคนนี้
หมอมวยพิมพ์ไปเลย
เออ
อะไรนะ
หมอมวยพิมพ์ไปเลย
ใช่
หมอมวย
ใช่
หมอดูมวย
หมอดูมวย
ใช่
ไอ้เหี้ยวันที่6กูเจอ
เออ
เออ
อ่า
เพราะว่า
อย่าพูดไอ้เหี้ย
โอ้ยโทษ
ออกทีวี
ไม่ได้เจอนานไม่ได้เจอนาน เออ
ในวัดนะในวัด
ใช่ใช่ใช่
โทษเลย
ในวัด
ไปด้วยแต่วันที่26ไปด้วย
โทษ ครับ ได้
เออนั่นแหละเขาไปดูนะแล้วเขาบอกว่างานกันถ้าร่วมงานกับแฟนเก่าอ่ะชีวิตจะ
ครับ
จะด
ดี
ครับ
ีอ่า
แล้วเราชีวิตดีไหมครับหลังจากนั้น
ชีวิตดีขึ้นไหม
อะไรนะ
ชีวิตเราดีไหมหลังจากนั้น
ก็เรื่อยๆก็มันจะมีอะไรผมก็เรื่อยๆครับ
เอ อ แล้วตอนนี้คุณแท็กทำอะไรอยู่ยังไงบ้าง
คุณแท้
เออต้องเรียกคุณแล้วไงเพราะเราอยู่ใน
อยู่ในว
อ่า
วัด
ัด
เราอยู่ในวัดวาอาราม
หรือจะให้เรียกอะไร
ขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนนะครับผมว่าตอนนี้ผมก็มีละคร 2-3 เรื่องครับแล้วก็มีรายการ
อ่า อืม
ทีวีครับ
เหมือนโจพี่แท็กพอโตขึ้นชีวิตเธอก็เริ่มดักความ dark มันก็น้อยลงเนาะหรือเป็นเพราะลูก
เออน้อยลงเปลี่ยนตัวเอง
รู้ได้ไงครับคุณนักข่าว
อ๋อเหมือนเดิมเราทำตัวเหมือนเดิม
ไม่รู้ก็ไม่ค่อยเห็นไม่เห็นไปทรงไปสักแล้วเลย
อะไรนะมันไม่มีที่ละลูก
เออ
มันไม่มีแล้วค่ะ
อ๋อแต่ความ dark ยังเหมือนเดิมไหม
ครับอะไร
ก็คือนิสัยยังเหมือน
<chuckles> ความดัก
อ๋อก็คือเบาๆลงครับอะไรที่
เดิม
เออ
มันไม่ทำให้ครอบครัวแตกแยกอะไรที่มันแบบไม่เป็นคงไม่เป็นข่าวเราก็อยู่นิ่งๆเฉยๆครับ
เออแต่แกไม่เป็นข่าวอะไร
ดีแล้วครับ
<chuckles> เออเห็นว่าล่าสุดเห็นว่าลงไอ้นี่ใช่ไหมบอกว่าส่งไม้ต่อให้กับลูกเรื่องความเซ็กซี่แล้ว
ใช่ ใช่ครับ
ทำไมเหรอคะมันปงหรือมัน
ไม่คือผมเนี่ยตอนนี้กำลังขออนุญาตโปรโมทเลยกันนะผมทำ
เออเห็นไหมเปิดพื้นที่ให้แล้ว
กำลัง โอ้ยในวัดด้วยเวน
ชุดชั้นใน <chuckles>
<laughs> ผมกำลังขายกางเกงในแท็กคอแมนนะครับใช่กางเกงในของผู้ชายครับก็ยังฝากด้วยแล้วกันแล้วก็เอาลูกมาถ่ายด้วยก็กางเกงในเด็กก็มีผู้ใหญ่ก็มีครับ
ชุดชั้นในชุดชั้นในเออของผู้ชาย เออ
ครับ
เออตัวเราถ่ายเองด้วยเหรอ
เออ
ถ่ายเองได้คือกางเกงในของผมคือใครๆก็ใส่ได้ไม่ว่าจะหุ่นแบบไหนก็ใส่ได้หมดครับ
อืม อ๋อกลับมาทวงบัลลังก์เซ็กซี่ไหมครับตอน
มันไม่ทวงบัลลังก์ครับผม
อืมแต่ความเซ็กซี่ก็คือให้ลูก
ให้ลูกไปแล้วล่ะครับ
ถือเหมือนกัน
ส่งต่อ
ส่งต่อ
ช่วงนี้พี่แท็กก็เหมือนว่าทำธุรกิจเยอะเหมือนกันทั้ง
ก็เรื่อยๆเรื่อยๆถ้ามีโอกาสก็ทำไปเรื่อยๆครับ
ร้านสักเลย อืมคือเก็บเงิน
อืม
เก็บเงินเก็บใช่ช่วงนี้ค่าเทอมมันแพง
ให้กับลูกเหรอครับ อืม <chuckles>
ครับ
แต่น้องโตขึ้นแล้ว
โตขึ้น5 ขวบแล้วครับ
หลายๆคนบอกว่ามีอีกไหมครับหรือว่าพอแล้ว
พอกันแล้วครับ
<laughs>
ค่าเลี้ยงดูมันแพงครับ
เออ
จริงเหรอมีการปรึกษากันนะพอ
บอกแล้วว่าพอก่อนเนาะ
อืม
ครับผม
อืมแค่นี้ก็ดูไม่ไหวแล้ว
ใช่ครับ
อืมเอาฝากไหมให้ฝากหน่อยไหมธุรกิจตัวเองที่กำลังจะเปิดตัวใช่ไหม
ก็อย่าลืมฮะกางเกงในแท็คคอแมนนะครับผมยังไงถ้าเปิดตัวยังไงผมขอเชิญพี่ๆนักข่าวทุกคนด้วยนะครับผม
เออ
งานเปิดตัวรับรองว่ากลางคืนนะครับผม
กลางวันไม่ตื่น
ที่ไหนครับ
ฮะ
ที่ VIP คอนโด
เดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวผมมาแน่นอน
ตรงหน้าร้านรอยสัก
แล้วถ้าไม่เมาไม่ใช่กู
เอาอีกแล้ว
กูจะเมาให้หมดเลยเวน
จบแล้ว
ที่นี่ที่ไหนที่
ครับผม
เหมือนกับ
อะไรนะครับเดี๋ยว
นี่ที่ไหน
ยังไม่รู้ที่ยังไม่รู้ที่โอเคพี่แท็กขอบคุณครับ
บอกให้เดี๋ยวบอกให้ขอบคุณมากครับพี่
โอเคค่ะ
แล้วถ้าไม่